ครับนี่เป็นงานบุญถวายกองเพลนะครับณวัดบ้านโพนงามวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งคุณตาสำลีและคุณยายมาริจันทร์นะครับได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ชวนลูกหลานญาติพี่น้องนะครับร่วมบุญถวายกองเพลณวัดบ้านโพนงามตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ก็มีนะครับชาวบ้านโพนงามนะครับนำวงกองยาวมารอต้อนรับที่ทุ่งนาระหว่างบ้านโพนงามกับบ้านห้วยยาง ซึ่งพี่น้องบ้านเหล่าเหนือแล้วก็ลูกหลานญาติพี่น้องของคุณตาสำลีคุณยายมาริจันทร์ก็นะครับมา ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ มากมายนะครับมีคุณ อสนนะครับพี่แท็นะครับแล้วก็ชาวบ้านเหล่าเหนือนะครับก็มาร่วมงานมากกว่าร้อยชีวิตนะครับเรานำรถมาเกือบยี่สิบคันนะครับขนลูกหลานญาติพี่น้องมาร่วมบุญในครั้งนี้ นะครับ เงินที่เรานำไปซื้อกองเพลก็ได้จากการนะครับมี ลูกหลานญาติพี่น้องร่วมบุญนะครับร่วมบุญนะครับก็คุณตาสำลี นะครับคุณยายมณีจันทร์ก็ร่วมบุญ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พี่แท็พี่นุชนานก็พร้อมด้วยนะครับพี่สุวัสดิ์ก็ร่วมบุญ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนาหงไซนาดนใจ นะครับ สองพัน บาทนะครับ คุณอาลักษณา หนึ่งพัน บาท นะครับ พี่บุรพานะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็อีกหลายท่านครับผมนะครับคนละห้าร้อยคนละสองร้อยนะครับร้อยสองร้อยนะครับมีผู้มีใจอันเป็นกุศล นะครับมากมายครับพี่น้องบ้านเหล่าเหนือของเรานะครับมาร่วมบุญก็ได้เงินในครั้งนี้นะครับหลังจากซื้อกอง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็เหลือเงินหมื่น นะครับกว่าบาทนะครับก็นำทำเป็นต้นกันมาทอดถวาย นะครับที่วัดบ้านโพนงามนี่ก็กำลังเดินเข้าสู่วัดนะครับซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้ช่วยทางสมาชิกอบต นะครับก็มารอต้อนรับที่ทางเข้าหมู่บ้าน นะครับเราก็สนุกสนานร่วมแห่กันเข้ามานะครับมีน้าป้อมนะครับพี่ทัศน์พี่เป็ดนะครับน้าสนนะครับพี่กฤษณานี่น้องไออุ่นนั่งอยู่บนรถนะครับเดินไม่ไหว นะครับอันนี้เป็นจุลิจุโมงนะครับนี่ก่อนเข้าวัดก็จะมีทางนะครับ พระท่านมาประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับผู้ช่วยสัมมาก็ทีกองเอาเลิกเอาชัยนะครับอยู่บนรถตลอดเวลานะครับ เป็นบุญที่ นะครับเรามีความสุขใจมากครับที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับเป็นความประสงค์ ของคุณพ่อสำลีและก็คุณแม่มาลีจันทร์นะครับที่จะได้ทำบุญถวายกองเพลซึ่งได้ นะครับคิดมาตั้งแต่โน่นครับเดือนธันวาคม นะครับพอมาถึงวัด นะครับเราก็ แห่รอบศาลาการเปลี่ยนสามรอบ นะครับก็ใช้เวลาพอสมควร และก็เป็นที่สนุกสนานทุกคนนะครับอิ่มอกอิ่มบุญกันนะครับพอใจ นะครับ กับการได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ มาถึงปุ๊บนะครับเราก็มีการ นะครับนำเงิน นะครับที่มีผู้ ใจบุญนะครับมาร่วมสมทบซื้อกองเพลหลังจากเหลือก็ทำมาร้อยเป็นพวงๆนะครับ เพื่อเอามาร้อยรอบกองเพล นะครับให้พี่น้องได้เห็นว่านะครับเงินที่เราได้มานั้นได้มาทำบุญ กับทางวัด นะครับจริงๆนะครับซึ่งทางวัดจะนำไปทำอะไรก็แล้วแต่คณะคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับซึ่งทางวัดบ้านโพนงามก็ยังขาด นะครับ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำประปานะครับทางศาลาการเปลี่ยนก็ยังไม่เรียบร้อยดี ฉะนั้นก็นะครับยังมีอีกหลายอย่างที่ทุกคนจะได้ร่วมบุญในครั้งนี้ นะครับจะเห็นได้ว่า นะครับผู้ที่มาร่วมบุญก็สนุกสนานนะครับนี่พี่แก๊สนะครับฟ้อนรอการประดับตกแต่งนี่นะครับน้าสนนะครับน้าฮงไซก็มาร่วมถ่ายรูปนะครับข้างๆกับกองเพล นะครับ หลายท่านครับร่วมสนุกสนานในครั้งนี้ นะครับ นอกจากการร่วมบุญของ ญาติพี่น้องนะครับทางคุณพ่อสำลีและคุณแม่มาริจันทร์แล้วนะครับก็ยังมีพี่น้อง นะครับบ้านพลงามมานะครับร่วมทำบุญในครั้งนี้อีกมากมายนี่คุณพ่อสำลีนะครับฟ้อนนำหน้าขบวนแห่นะครับนี่คุณแม่ดลใจกับน้องปกป้องนะครับลูกชายตะพง ก็มาร่วมในขบวนแห่กองเพลรอบศาลาการเปลี่ยนนะครับนี่คุณครูพัทรนันท์ นะครับนี่คุณตาสำลีฟ้อนนำขบวนนะครับ ก็เป็นที่อิ่มอกอิ่มใจนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่ของ นะครับพี่น้องบ้านเหล่าเหนือนะครับของคุณพ่อสำลีคุณแม่มาลีจันทร์ จะได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ เป็นนานๆถึงจะได้ทำบุญถวายกองเพลทีหนึ่ง นะครับก็อานิสงส์ จากการทำบุญถวายกองเพลนะครับ ก็ได้รับคำบอกเล่านะครับว่า จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง นะครับ กิตยศเกลือไกลมีคนรู้จักทำอะไรก็จะมีคนรู้จักชื่อเสียงดังไกลว่าอย่างนั้นนะครับจากการ ร่วม ทำบุญในครั้งนี้นะครับก็มีญาติพี่น้องบ้านเหล่าเหนือเหล่าใต้โพนไฮ นะครับมาร่วมบุญกันมากมาย นะครับ รวมเงินที่ ได้รับบริจาคแล้วหลังจากซื้อกองเพล หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มีเงินเหลือ ถวายวัดนะครับเพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของวัดของหมู่บ้าน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท นะครับซึ่งเป็นเงินที่ทางหมู่บ้านร่วมสมทบด้วย ก็นะครับหลายพันบาทนะครับประมาณ สี่พัน บาทที่ได้มีการต่อยอด ที่วัดบ้านโพนงาม นะครับก็หวังว่าญาติพี่น้องทุกคนนะครับคงจะได้ นะครับ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้บุญกุศลกันทั่วหน้า นะครับ ทำน้อยขอให้ได้มากทำมากก็ขอให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากที่เราแห่เสร็จนะครับก็ มีการนำกลองและหาตั้งขึ้นไปบนศาลาการเปลี่ยน นะครับก็หลังจากนั้นก็มีการนะครับทำพิธีถวายและก็ นะครับถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ทานข้าวร่วมกันก็เป็นอันเสร็จพิธี